สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ เราจะมาสรุปกันวันที่ 21 ก่อนนะคะ 21 ตุลาคม 65 นะคะ 21 ตุลาคม 65 นะคะ ก็วิ่งรูดนะคะ ให้ไปที่ 5 6 5 ไม่ทำงานค่ะ 5 ไม่ทำงานเลยนะคะ แต่ว่า 5 ก็ทำงานมาหลายวันแล้วหรือเปล่าเนาะก็เหมือนจะหลายวันอยู่นะคะ แต่ขออย่าให้มาพรุ่งนี้นะคะ อย่าเป็นพรุ่งนี้ละกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ตัวเด่นพอๆกันเลยค่ะ5กับ 3 5 ไม่ทำงานเนาะเข้าแต่ 6 ค่ะ ได้กินแต่ 6 ทุกคน อุ้ยแอดน่าจะเอา 8 ขึ้นเป็นตัววิ่งลูด แอดเอาตัว 8 มาเป็นคู่ประกบค่ะ แล้วเอา 5 6 ขึ้นเป็นตัววิ่งลูดค่ะ จับพลาดไปหน่อย จับตัววิ่งลูดพลาดไปหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าเอา 8 ขึ้นวันนี้เราก็เฮงก็ปังกันเลยเนาะ บางทีมันก็ตัดสินใจยากค่ะ เพราะสูตรมันมาอย่างนี้บางทีก็ อยากจะลั้นสูตรเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าลั้นสูตรแล้วก็เจ็บมาหลายรอบแล้วค่ะ ลั้นสูตรนะคะ แอดเคยลั้นสูตรไปแล้ว หลายรอบค่ะ แล้วก็เจ็บทุกรอบค่ะ ก็มาดูวันมหาเบิ้ลนะคะ อันนี้เป็นเลขบ้านเลขรถของแอดนี่แหละค่ะ เลขฝัน เลขอายุ นี่อายุเนาะ อายุ ก็มาดูค่ะในตารางไม่เข้านะคะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรมาจับคู่ให้มันเลยเนาะ ก็มาดูนะคะ เข้านอยไหนบ้างนะคะ เข้านอยเดียวหรือเปล่าสองนอยค่ะสองนอยเอาปากกาแอดกับโบออก แป๊บนึงนะคะ68เขียนผิดมาจริงๆด้วยทุกคน68เขียนผิด แอดจะเขียนเป็นกำหัว98ให้นะคะ แต่อันนี้ไปแตกตารางลาวนะคะ ตารางลาวแอดจับให้เนาะก็ไปแตก ตารางลาวมาแตกนี่ค่ะ483ตัวนี้ไปแตกลาวเอาเข้าไปค่ะสูตร แต่ดีนะที่ตารางลาวก็แตกเหมือนกันค่ะ354 แอดละมึนหัวกับสูตรมากเลยค่ะเป็นอย่างนี้ทุกงวดนะคะวันไหนที่มีหวยลาวพัฒนาค่ะ เข้า2นะคะเข้า2นะคะเข้า2เข้าแค่ มาแค่6ค่ะมาแค่6นะคะอันนี้ไม่ทำงานไม่ทำงานนะคะ ส่วนตัวแอดไม่ต้องถามค่ะแอดสายเบิ้ลค่ะติดเบิ้ลไว้ไม่เหลือหลายนะคะถ้ามันมามันก็พออย่างนี้แหละค่ะทุกคน บางทีนะหวยมันก็เนาะตองศูนย์อย่างนี้เนาะโอ้ยอยากได้จัง ก็ มาดูกันนะคะนี่ตัวเจาะเห็นไหมตัวเจาะเข้าค่ะงวดก่อนก็เข้าค่ะ งวดก่อนมันออกอะไร งวดก่อนก็เข้าค่ะ32ก็ไปเข้าตัวเจาะเหมือนกันค่ะไปเข้าลาวงวดก่อนหน้านั้นก็16งวดก่อนหน้านั้นก็11ค่ะที่เป็นตัวเจาะของฮานอยนะคะไปเข้าลาวพัฒนาทุกรอบเลยค่ะ แล้วเป็นตัวเจาะด้วยนะคะไปเข้าค่ะเจริญมากค่ะ แต่ว่ามีงวดนี้ล่ะค่ะสะใจมากนางแตกนะคะ3 4 5 3 5 4นะคะตรงๆเนาะ3 5 4ตรงๆค่ะ แอดนึกว่าจะมา2 3 4ซะแล้ว ก็มาดูกันของวันที่22นะคะของวันที่22ตุลาคม65นะคะแอดให้ไปวิ่งรูดที่0ค่ะ สูตรแอดเพิ่งจะมี0มานะคะก็เพราะว่า0มันกระหน่ำมานี่แหละค่ะ0กับ1นะคะ1ก็มาปังกระปิดกระปอยเนาะ ก็จับคู่นะคะเจาะเลยตัวเจาะแอดก็ให้ไปที่08 06 09 00 18 16 19 11นะคะ8ยังเด่นอยู่เลยโอ้คิดยาก มาดูในตารางค่ะในตารางมี083นะคะ195 1965นะคะ083 1965นะคะ จับคู่8ชุดค่ะแอดให้ไปที่015นะคะ013 095 093 815 813นะคะ8965แอดอ่านอย่างนี้แล้วเนาะ8965อย่างนี้นะคะ8963นะคะก็คือกลับหัวไปมาค่ะใครไม่กลับก็ แล้วแต่เลยค่ะ ก็สะดวกแบบไหนก็เอาตามนั้นเลยค่ะ ส่วนตัวแอดกลับนะคะ นานๆที่จะ3ตัวเข้าอย่างนี้ถ้ามันไม่กลับหัวโอ้ยตายทุกคน เหมือนแอดก็จะจับทางหวยได้บ้างแล้วล่ะ ตารางเนาะหวยตารางนะคะ หวย3ตัวนะคะ ก็ถือว่า อีสูตรนั้นน่ะมาเข้านอยพิเนาะที่แอดจับนะคะสูตรลาว มาเข้านอยพิ ก็แสดงว่านอยที่ยังไม่เข้าก็มีนอยกิจค่ะนอยกิจแต่ว่ามันไม่ตรงปกนะคะไม่ตรงปกเราไม่นับเนาะยังอยู่ที่นอยปกกับนอย VIP อยู่ค่ะถ้า3ตัวนะคะ3ตัว3ตัวก็คงเป็น3หวยนี้หรือเปล่านะคะแต่แอดติดไว้ทุกหวยนะคะทุกหวยจริงๆค่ะเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งวันนะคะถ้าสูตรมันมานะคะ ถ้าสูตรมันมา3ตัวจะใช้ได้ทั้งวันค่ะทุกหวยเลยค่ะ เฉียดบ้างให้เจ็บใจเล่นบ้างค่ะก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ ก็015 013สวยเนาะ813อ้าวพิจารณากันดูนะคะอันนี้ก็ของงวดวันที่22ตุลาคม65นะคะ วันนี้ก็เบิ้ลค่ะเบิ้ลสะใจ มหกรรมเบิ้ลค่ะ มหกรรม8ค่ะโอ้ยแอดเสียใจแอดเอาตัวเด่นขึ้นผิดนะคะเอาตัววิ่งลูดขึ้นผิด มึนกับหวยค่ะ ก็ลองให้ FC เอาไปพิจารณากันดูนะคะเป็นเอาไปเป็นไปวิเคราะห์เป็นแนวทางกันดูค่ะ ก็วันที่22มันยังจะเบิ้ลอีกไหมล่ะ22เนาะ ใจแอดชอบ4นะคะแอดชอบ4ไม่มาเลยค่ะ ดีนะที่หวยมันเด่น8นะคะ แอดชอบตัวไหนนี่ไม่มาเลยค่ะ ดับสนิทเลยค่ะทุกคน01นี่ก็ไม่ได้เข้าสูตรแอดนานมากแล้วนะคะ01ไม่ได้เข้านาน มีแต่5กับ6อะไรนี่แหละที่กับหัวปวดหัวอยู่เนี่ยค่ะ เพราะว่า6โอ้ยปวดประสาทกับ6กับ9ค่ะ จะเอาหลายๆตัวก็ไม่ได้เพราะแอดก็ไปเบิ้ลด้วยไงคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะก็ลอง เล่นไปด้วยดูไปด้วยเนาะเราเนาะก็ขอให้เฮงขอให้ FC ได้3ตัวตรงเนาะให้ได้3ตัวตรงของแอดนี่ จะเข้านอยเฉพาะกิจกับนอย VIP ค่ะส่วนมากนะคะ ส่วนมากค่ะแต่ช่วงนี้ก็อารมณ์แปรปรวนยังไงก็ไม่รู้ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่นอยกิจนอยเฉพาะกิจหลุดนะคะนอย VIP จะหลุดค่ะ เนี่ยแอดสังเกตหลายรอบแล้วเหมือนวันนี้ค่ะนอยเฉพาะกิจแอดไม่ได้นะคะนอยเฉพาะกิจถ้าไม่ได้เบิ้ลตายนอยเฉพาะกิจตายใช่ไหมคะนอย VIP ก็ไม่เข้าค่ะ5 6ก็มาได้เบิ้ลนี่แหละค่ะ8 8อะไรเนี่ย ถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าทั้งสองค่ะ แล้วก็จะมาเข้าพิเศษแล้วก็นอยปกแทนก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ แอดก็อยากให้แตกสีนอยเนาะ จะได้เฮงได้ปังกันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเลขที่แอดคัดออกมาจากตารางให้นะคะ เผื่อบางคนแยกออกไม่เป็นแล้วก็มาดูตัวเด่นเอาค่ะ บางทีจับไม่ได้ออกบ่อยนะคะ ที่คัดออกมาให้อย่างเงี้ยออกบ่อยค่ะ บางทีก็ไม่ต้องรูดเลยค่ะ บางทีมันก็มา9 3 0 9 8 9 อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรูดเลยค่ะ บางทีตัวรูดตายนะคะ ตัวรูดตายแต่ตัวตารางเข้าค่ะ ตัวรูดตายตารางเข้านะคะ ตารางเมื่อวานอะไรเนาะ วันนี้ถือว่าตารางไม่เข้านะคะ แล้วก็น่ากลัวด้วย เพราะว่าตารางไม่เข้า อ้าว 45 ตารางนี้เด่น 45 นะ เอาแล้วครับ เอาละ เอาตามสูตรนี่แหละเรา เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ใครไม่อยากวิ่งอยากลูดก็นี่เลยค่ะ หาตัวเด่นเอาในนี้เลยนะคะ ที่เด่นๆก็คือเด่นๆนะคะ แอดจะสอนให้จับเนาะ15 ค่ะ นี่คือตัวหลักที่เราต้องจับก่อนนะคะ15 13 ค่ะ 95 93 นะคะ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าใครอยากได้ตัวเด่นไปเลยก็มี 15 13 95 93 นะคะ ลองจาก 15 13 95 93 นะคะ จะเป็น 01 ค่ะ เป็นตัวหน้านะคะ เป็น 01 เป็น 01 เป็น 81 ค่ะ เห็นไหม 01 81 ยังเด่นอยู่เลยเนี่ย แล้วก็เป็น 09 ค่ะ เป็น 09 นะคะ 09 ก็ไม่ได้ออกนานแล้วเนาะ 09 06 89 ค่ะ 89 นี่มาเกือบทุกวันแล้วค่ะ 89 86 ยังอยู่ที่เดิม นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดที่ 2 คู่รองนะคะ อันนี้แอดก็เขียนกระจัดกระจายไปไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะคะ แล้วก็วิธีจับครั้งที่ 3 นะคะ ทั้งหมดมันจะเป็น 12 ชุด จะมีเด่น แล้วก็รอง แล้วก็อันสุดท้ายก็อะไรเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ที่สุดท้ายเพื่อนเลยค่ะ สุดท้ายเราจะข้ามฟากนะคะ ก็เป็น 05 กระโดดข้ามครับ ปุ๋ยเรียกข้ามฟากบ้านนอกจังเลย 05 นะคะ เป็น 03 ค่ะ เป็น 05 03 นะคะ จะจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็มา 85 85 นะคะ 83 หมดแล้ว 4 คู่นะคะ ทั้งหมดจะ 12 คู่ นี่คู่หลักเนาะ ข้างหน้า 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 ข้างหลัง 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 ข้างหลังนะคะ อันนี้คือจับจากที่แอดทำตัวนี้ให้แล้วนะคะ จับจาก 8 ชุดนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ในตารางเลยค่ะ ในตารางเลยค่ะ 06 06 อะไรก็ว่าไป เอ้ามันก็มีหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ มีตัวไหนบ้างไม่มี 83อย่างเงี้ยนะใครชอบก็แล้วแต่จะจับเอาเนาะ ส่วนตัวแอดอะรูดค่ะ FC ที่ดูเป็นเขาก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ <laughs> บางที FC ก็ยังสอนแอดอีกค่ะ <laughs> แบ่งปันกันค่ะแบ่งปันกันนะคะ เพราะแอดก็ไม่ได้เก่งค่ะก็เพิ่งมาทำช่องนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยค่ะ ก็จะพยายามทำให้น้อยชุดกว่านี้นะคะแต่บางทีเลขชอบก็อยากแบ่งปันค่ะ เลขบ้านเลขรถนู่นนี่นั่นก็เลยเยอะไปหน่อย ก็เอาตามสูตรนี่แหละค่ะทุกคนตามสูตรเลยค่ะ เลขเยอะๆเดี๋ยวแอดซื้อเอง เอาไปพิจารณากันนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะอยู่ช่องปุ๋ยพารวย Channel แล้วขอให้เฮงขอให้ปังนะคะงวดไหนมี ไอ้นี่ก็ขอให้แตก3ตัวนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้แตกอีกนะคะให้ทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าเฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะสวัสดีค่ะ